Beautiful here. It's very good. Look at this.
สวัสดีค่ะอุ้มรัก Channel มาแล้วค่ะ เย้ วันนี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ออเดค่ะ อยู่ที่อำเภอนาแกนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้เราจะไปออกทริปกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะคะ รอติดตามกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเจอค่ะ
ไปไหนกันนี่นะ
จะไปออกทริปค่ะ
เอาคลิป
สวัสดีครับป้าไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าไหมสุดสวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้สงสัยจะได้เลี้ยงกาแฟนะคะเนี่ย
ของตำบลพิมานนะครับของตำบลพิมานนะครับ วันนี้ สุดสวยที่สุดอ้าวแต่ก็มีสุดสวยอีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่อู๋ครับ
ค่ะ
นี่ป้าอู๋นะครับ
มากาแฟนะคะ
ครับ
ต้องมาร้านออเดย์ค่ะ
พี่สาวของไบเกอร์อุ้มนะครับ
พรีเซนเตอร์นะคะ
โอเคครับสามสาวครับถ่ายรูปเลยครับ
สามสาวค่ะสามสาว
โอเคครับ
ถึงแล้วนะคะ วัดถ้ำขามค่ะ จังหวัดสกลนคร ค่ะวัดถ้ำขามนะคะ ก็ห่างจาก จังหวัดสกลนครประมาณกี่กิโลนะคะ เอา
ไม่รู้เหมือนกันต้องให้
กี่กิโล
จากสกลใช่ไหม
ใช่
ประมาณ
37หรือเปล่า
ประมาณ37กิโลค่ะ ว้าว เหมือนมันจะเร็วเลยอ่ะ
อยู่มาไฟกับเศร้าจากสกลมากไอ้ก็
นะคะเราก็จะขึ้นไป ชมวัดข้างในกันนะคะไปเลยค่ะ เย้ ชีวิตที่มีความดีอาจจะไม่ใช่
Hey.
ไหนวะจะซ้อมปีน
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงข้างบนแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่จะเป็นบริเวณภูเขานะคะ ที่เราขึ้นมาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินรอบวัดกันดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ นะคะ เราเข้าไปข้างในกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ ข้างล่างเป็นวัดถ้ำขามนะคะ
ผมและผู้หนึ่ง
ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนน้ำอูนแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังโยนหินให้ลงตรงนู้นนะคะ
นี่
ใครโยนได้คือเทพค่ะ
เรามาทดสอบกันนะครับ
นะ
ไม่มีกำลัง
ว้าว
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วันมอวันมอ
ไม่มีใครสู้เปาได้สักคนนะคะ
นี่
นี่ดูเปาดูเปาดูเปา
ไม่ถึง
ช่างเปานะคะ
เขา
เอาหน่วยน้อยแท้
เกิน
โอ้โห
เฮ้ยปูพอดีเลยอ่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะไป ไหนนะคะ ไปไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ หาดสวนหินค่ะ อยู่ที่บ้าน ดงคำโพ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะคะ
บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
ดีมากค่ะ เย็น ใครมาช้า
พี่รวยมาช้า
พี่รวยมาช้าโดนปรับ
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
มาช่วยปิดทริปกับแอลหน่อย
จริงๆอยากเล่นน้ำครับแต่ว่าค่ำแล้ว
พอดีไม่เอาบิกินี่มานะคะ
เดี๋ยวกางเกงในไม่แห้ง
ก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ กด ไลค์กดแชร์ให้
ช่องอุ้มรัก Channel ครับ
เย
เย้
้